นี่ตัวนี้ของแท้นี่นี่ของแท้ครับ อันนี้เขาเรียกเอิญผ้าคีริ้วห่อทอง แต่ทองจะอยู่ใสหาว่าท่านพ่ออยู่เห็นแต่ผ้าคีริ้วมาก่อน
ขูด ขูด ขูดเอา
นี่ของแท้ถ้าเป็นตัวนั้นของปลอมบัดสีขาวๆนั่นของปลอม
นอนดึก เล่นดึกนี่ ตัวว่าไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปบอกบอกแกเลย
ครับมื้อนี้ก็หวยมาเอาดีๆนะสิจัดให้นักๆนี่มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีเด้อครับมื้อนี้มื้อวันที่10กันยายนเนาะครับ 2563มื้อนี้ก็มาตุ่มมาโฮม
อืม อืม
มื้อนี้ก็มาตุ่มมาโฮมมากินลาบก้อยซอยแซ่นำกันเด้อครับ
ข่อยซอยแซ่
ได้ไหม
เอาเขา
มาเด้อพี่น้อง
เขาไลฟ์สดแล้วนี่
ซุมเฮาเซาสแต็ก
เลยตัวแล้วด้วย
เออ เขาไลฟ์สดแล้วเขาก็จัดสดคือกัน
ประกาศเขาขอแล้วเขาว่า
ว้าย
ครับ
พวกกล้าเขากล้องเนี่ยไปเอกสามปีซ้อนมาเนี่ยเขาบ่ถามหัวหน้า
บ่ ได้เฮ็ดแบบนี้ก็โดนเติบแล้วนะครับวันนี้ก็มื้อวันดี ซุมเฮาชาวสแต็กก็มา
บ่ได้ไปเฮ็ดงานแต่ว่า
จัดก้อยกินจักหน่อยนะครับ กับทีมงาน
ตลอดตัวไปเฮ็ดงานหรือไปว่าภูเขาหัวบ่บ่คือได้
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อันนี้ตัวนี้กำลังซอยครับซอย
ยืมไปบ่ได้พอบาทเลยบ่เห็นได้คือเขาซ้ำ
อันนี้กำลังซอยครับแต่ว่าเพียนี่ก็สุดยอดเลยครับ
แต่ทีละ
เบิ่ง
นี่เพีย
บาทสองบาท
โอ้ย
เพียแท้เลยครับสองโคกให้
สามบาทเออ
สุดยอดสุดยอด
มาแบบสองโคกเลย เลือดกับแบบแดงเจึงครึ่งเลย้
โอ ยขาใหม่ๆสดๆ
คันบ่พอก็สิ
เอาไปเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเล่นน้ำ
เอ้ย เจอกันแน่มื้อนี้
โดนไปเล่น
อาหารญี่ปุ่นอาหารสิงโต
ไปเล่นมีแต่เบิดบ่เห็นได้บ่เห็นหยัง
เลือดกับสีนสันแบบเป็นก้อนเลย
ขนาดแจกที่เพียงไอ้เทื่อละ50บาทโอ้ยเอาเพื่อน
เอ้ย ซุมเฮาชาวสแต็ก
เสียว่าหลายที
โต๊ะโต๊ะบาทผงสุรสนั่นอุ้ย
บ่ได้
แล่นมาจะเดี๋ยวนี้มาจะไง
บ่ได้เด้ลืมผงนัวบ่ได้ลืมผงนัวบ่ได้
เออ
ครับหลายนะ
ตีนกับโอ้ครับตีน
เดี๋ยวผมจะ
สันแบบเต็มที่เลย
โอ้ยสันนอกพุ่นเดะนั่น
อะจำได้แต่เรา
ฮะ
ปกติ
ว้ายตายจำได้แต่เรากันนี่
ตื่น ปกติก็ไปรับแล้วเต้นตีหนึ่งตีสองพุ่นจะโมงหรอกหกโมงหรอกแสดงว่า
เด้อกินก้อยนำกันแซ่บๆครับซุมเฮาเจ้าสแต็กนี่นะครับบ่ได้พ้อกันเกือบปีแล้วนะครับก็บ่ว่างเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยากเวียกการยากงาน
เกี่ยววะ มันหาเกี่ยวทางเดิน
อืม แก้ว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 เดี๋ยวสิ
ต้องซอยพร้อมแล้วกัน
อืมแก้ข่าวจักหน่อย
จม
เกี่ยวเก่งผมซื้อมา
โอ้ตีนก็เป็นก้อนให้
ฮะ
สุดยอดเลย
มันสิยัง
โอ้ หอมก็
เอ๊ะ
มัดละ10บาทก็ได้หลายให้ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้กำลังไปได้สวยนะครับกำลัง
เนาะ
กำลังหั่นเลย
เลื่อยไปได้สวย
คนจนเนาะกินแบบนี้ละ
ช่วงนี้
โอ้จำจำจำน่ะมาแล้วครับทีมงานซุมเฮาซาวสแต็กนี่
ถอดเครื่องแบบถอดเครื่องแบบบ่ถอดเขาบ่เป็นหยังหรอกเขาบ่กล้ามันตุกติกแถวๆนี้ต้องเห็นคนบ่อยู่เอากัดได้
นอนดึกแล้ว
นอนดึกจังได๋บ่ได้นอนก็
อ่าแก้ข้าวแก้ข้าวจักหน่อย
อืม
โอ้แตกว่ะ
นั่งขึ้นหนึ่งแล้วบอก
บวนสุรินทร์ได้กินน้ำไปด้วยเนี่ย
สารคามน้ำบ่ต้อง
วันสอนอาจารย์
ว่ากลางคืนพอหมู่เราเคยไปแล้วกลางคืน
สั่งหยัง
เอาไปปุ๊บปุ๊บก็สั่งตำกล้วยกินก็ได้ตัวกล้วยที่นี่นะที่นี่นายหาเราผู้สาวอยู่แถว
พอไปอยู่
แม่
ริมทะเล
บอกว่าเฮ้ยที่ไว้
เฮ้ยจะเกลียดคิวหัวใช่ไหมเนาะ
เอาบอกซื่อๆเด้อแล้วว่าไปทะเลาะทะเลเนี่ยอย่าไปบอกซะออกอากาศในโทรศัพท์ให้เขาหายนั่นนะ
ผู้สาวม้วน
บ่ได้อาหารเสริมอีกมันสิว่ายากนะ ขวดหนึงมันสิซื้อยากแต่แล้วสิบอกใส่ฟัง
เออ ใกล้แล้วใกล้แล้วไป
เรื่อง
ขวดแรกนี่ซื้อยากเด้เราเนี่ยนะพอขวดหนึ่งขวดสอง
เมาเลยเด้บัดนี้
เออขวดสามขวดสี่มันตามมาเองมันดอก <laughs> มันต้องต้องเห็นว่าเวลาเสียบเบ็ด <laughs> ก็
เองมาเลยซื้อมาสองขวดเลย แต่ว่าร้านร้านนั้นขายเราถึกไหม
ไอ้ที่แรกเบิ่งฟ้าว่ามันฝนสิตกเนาะตอนไปรับให้ประเสริฐ
ฝนตกยามเสียวงยิน โอ้มันขึ้นนี่หนาวครับนอนบ่ได้เลยแหล้ว
ว่าข้างนอกหนาวไอ้ข้างใน
เสียงนี่
เออ ก็ซอยใส่เขียงนั่นล่ะเอา
เดี๋ยวซอยจะสั่ง
นี่ผักหอมสะระแหน่
เอามาเด้อกินก้อย
เอาว่าได้บ่
เอาเบิดเลยครับนี่
โอ้ย
ครับผมครับเมื่อนี้
สุดยอด สุดยอด
ก็เริ่ม
เดี๋ยวครับช่องนี้ก่อนก็แตกแดกตับ
ซกเล็กครับกำลังเริ่มใส่ผักหอมมักเกียมักเรียบไปเรียบร้อยแล้วก็เลย
ต้องมากิน
ใส่ผงนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ้แม่นคักโอ
อาอิโนโมโตะ
้เป็นนะโอ้
พอครับนี่ซับนี่ประมาณประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้ อันนี้ขาไม้ไหมบ่เนี่ย
อันนี้มาใหม่ๆครับเนื้อซีนสันครับพร้อม
เดี๋ยวเมาเรา
เลือดเพียมักไว้แบบเต็มที่เลยครับ
โอ้ ยตายโอ้ปัดงานบุญเนาะ
น้ำปลาทิพรสครับ
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
น้ำปลาทิพรส
ขายยาดีด้วยนี่
อ่าโอ้ย
น้ำปลาทิพรสครับ ใส่ใส่พอประมาณครับเพราะว่าเลือดเพียเขาใส่แล้ว
ธรรมดาธรรมดา มาเด้อชุมเฮา
อันนี้ของ
เศร้าสแต็ก
อันนี้บีครับ
อันบีบ่บี
อันนี้เขาภาษาภาษาไทยเขาเอิ้นดีวัวดีวัว
บีนี่คือเบรก อ๋อบีมีเบรกไว้ก่อนบ่บี
บ้านเฮาเอิ้นว่าบีงัวเบิ่งสองเรื่องเท่านั้นแจ๊กแจ๊กได้ย่ำเหิง
เอานะผมคือว่าเสียใส่เครื่องซ่อนอ่ะมันส่งนัว
อ๋อเขาใส่ให้เบิ่งอยู่หันนั่นถ่ายทอดสดออกอยู่หัวหน้าที่ใส่เป็นคนอัดคลิปอยู่ ผมถ่ายใส่
ๆอ่านวดอยู่
ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอาอิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบอูมามิบ่แม่นอูมามิมันสับปะหลัง
จวดจวดจวด
อันนี้เขาสนับสนุนปลูกปลูกมันไปได้หน่วยว่ะนั่นยกมือแล้วเดี๋ยวไปตักก่อนมันครับ
เอาเกี่ยวเราหอเสร็จแล้วเอาเอาเดี๋ยวไปเอาไป
เฮาใส่หยังก็ใส่บีเนาะเฮาเนาะ
ใส่บีเพิ่ม
เออเฮาเฮ็ดไว้ก่อนนี่เฮ็ดเพื่อพวกอันนั้น
ตาเสร็จ
ตายนั่นผู้ยันผู้ใดเป็นเตะดินทรายเสยดาฝรั่งอยู่อัน <laughs> หาดนางรำอยู่ ผมว่าผมจะไปต่อหาดนางรำอยู่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจไข่น้ำเด้อเห็นมา